สวัสดีค่ะ เช้าวันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ เช้านี้น้องปีใหม่นะคะ จะไปใส่บาตรนะคะ เมื่อวันสงกรานต์นะคะ นี่สภาพตอนเช้าก็จะประมาณนี้นะคะเพิ่งตื่นนะคะ หกโมงกว่านะคะ นี่แล้วก็แว้นออกไปเลย แว้นไปตลาดชะอำกันนะคะ แล้วก็ขึ้นสะพานลอยนะคะ ไปเลยค่ะ บัตรจริงๆบ้านแม่เป้กับน้องปีใหม่ก็ไม่ได้ไกลจากตลาดหรอกค่ะ แต่ว่าทางมันพาอ้อมนะคะ ก็เลยไกลนะ แต่ถ้าทางตรงนี้คือแป๊บเดียวใช้เวลาแค่ ห้า นาทีก็ถึงแล้ว นี่เราก็ไปเลยค่ะ แว้นกันไปเลยจ้า วันนี้ดูสิคนจะเยอะไหม สิบสาม เมษายนวันสงกรานต์นะคะ เป็นวันปีใหม่ไทยของบ้านเรานะคะ นี่ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะมาเที่ยวตลาดชะอำกันได้นะคะ คือของมีทั้งของสดและของไม่สดนะคะ มีมีทุกอย่างนะคะ นี่ราคาก็ไม่แพงนะคะ ผ่านมาเที่ยวชะอำก็แวะมาซื้อมาตักบาตรซื้อของกันได้นะคะ เช้าๆตอนพระจะอยู่ถึงเจ็ดโมงเช้านะคะ ตรงนี้นะบริเวณนี้นะคะ คือคนจะมาทำบุญกันทุกวันนะคะ แล้วก็มีร้านประจำของน้องปีใหม่ก็คือร้านน้าคนนี้เลยค่ะ วันนี้คนเยอะสงสัยดอกไม้หมด นี่ร้านนี้นะคะแม่ค้าใจดีนะคะ พี่ปีเขาจะมาใส่บาตรทุกเช้าตอนไปโรงเรียนนะคะ นี่ นี่รอที่กรวดน้ำนะคะคือวันนี้คนเยอะมากทุกคนวันสงกรานต์นะคะ เป็นวันปีใหม่ไทยนะทุกคนก็พากันทำบุญนะคะ นี่น้องปีใหม่ก็ใส่บาตรนะคะ แล้วก็รอกรวดน้ำกันนะคะ นี่กรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรนะคะอามาทุกคนมาอธิษฐานกัน ส่วนแม่เป้ก็ขอให้เจ้ากรรมนายเวรอโหสิกรรมให้ การทำบุญในครั้งนี้ก็ขอส่งผลบุญให้มีความสุขความเจริญทั้งหน้าที่และการงานนะคะ นี่แล้วเราก็ไปต่อนะคะ นี่คือเขาจะมาทำที่ตักขยะขายนะคะ นี่ นี่คือบริเวณหน้าตลาดและลานจอดรถนะคะโอ้โหรถเยอะมากเลยทุกคน ขอบอกเดี๋ยวจะพาไปชมร้านของสดนะ มีพวกปลาหมึกอาหารอะไรเงี้ย นี่ คนเยอะมากเลยอะวันเนี้ย นี่นะคะ นี่คือด้านข้างของตลาดแล้วก็ด้านหลังนะคะ ก็จะมีร้านผลไม้เสื้อผ้าจีปาถะทั่วไปนะคะ นี่ มีร้านผักแล้ววันนี้วันเสาร์นะคะ พวกชาวบ้านที่อยู่ในหมู่บ้านเขาจะเอาผักมาขายนะคะ และนี่คือด้านหลังคือผักสดนะ มีผักสด มีร้านขนม มีร้านส่วนอาหารทะเลก็จะอยู่ด้านหลัง มีปลานิลด้วยนะคะ มีทั้งน้ำจืดและน้ำเค็มนะคะ นี่คือหอยนะคะ ร้านหอย ร้านปลาหมึก ร้านกุ้งเอยอะไรเอยสารพัดนานาตรงนี้นะคะ นี่ ซื้อข้างล่างก็จะถูกหน่อย ซื้อข้างบนก็ราคาก็พอประมาณนะคะ นี่นะคะ คือด้านหลังของตลาดชะอำนะคะ ของสดๆถูกๆมาทางนี้เลยค่ะวันนี้คนเยอะไหมคะ ขายดีแน่เลย ขายดีขายดีกันทุกคนนะคะ นี่วันนี้ แล้วก็วนมา นี่ขวามือนี่น้องปีใหม่ลืมถ่าย ขวามือจะมีร้านปลาดุกนะคะ ใครที่อยากจะปล่อยปลาดุกก็แวะซื้อได้เลยนะคะ นี่คือผัก ตรงนี้ก็คือเป็นชาวบ้านที่เขาเอาของมาขายนะคะ นี่เป็นผักเอยขนมเอยดอกไม้เอยมีร้านดอกไม้ ร้านพวงมาลัยนี่แวะซื้อกันตรงนี้ได้เลยนะคะ นี่หมดแล้วจ้า ทีนี้เราก็จะไปส่งน้ำพระที่หน้าเซเว่นกัน นี่ วันนี้น้องปีใหม่ส่งน้ำพระนะคะ วันปีใหม่ไทยเราก็อยากจะให้ชีวิตของเราเจริญก้าวหน้า มีชีวิตที่ดี แม่เป้ก็ส่งน้ำพระเหมือนกัน คือสภาพของแม่เป้นะเพิ่งตื่นนะคะ น่าจะสดไปหน่อยนะคะ นี่ ค่ะ แม่เป้ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญนะคะ ขอบคุณค่ะ